เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ยิ้มแก้มแตกกันอีกแล้วค่ะ กับโมเมนต์ความน่ารักของคู่ขวัญสุดฟินกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี หลังจากที่มิ้นท์บินกลับจากประเทศเกาหลี หลังบินไปร่วมงานรับรางวัลโมเดลสตาร์อวอร์ด สองพันยี่สิบสี่
งานนี้ดูท่าแล้วว่าความคิดถึงน่าจะทำงานหนักมากสุดๆค่ะ เพราะทันทีที่กลับถึงไทยก็ได้มาเจอกับหนุ่มกองทัพพีค โดยงานนี้ใน ไอ จี คุณแม่ของมิ้นก็ได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดฟินประทับใจค่ะ เป็นภาพและวิดีโอที่ทั้งกองทัพพีคและมิ้นไปร่วมกันอวยพรวันเกิดให้กับพี่แบม พร้อมระบุแคปชั่นว่า Happy Birthday พี่แบมมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปค่ะ ซึ่งในคลิปพี่แบมยังแซวว่าเซอร์ไพรส์มากว่าพีคจะมาด้วย ทำเอาแฟนๆชาวด้อมฟินกันแบบสุดๆ กับโมเมนต์น่ารักแบบนี้ค่ะ
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Day to you. Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. โอ้ Happy birthday ครับพี่แบม
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากพีคมาด้วยอ่ะ
มีความสุขมากมากๆนะคะ อืม
โอ้โหอุตส่าห์มาด้วย
มาจากไหนเนี่ยมาจากบ้าน
จากบ้านเลยเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. โอ้ Happy birthday ครับพี่แบม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ